ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่คอลัมน์ I คอลัมน์ I ก็คือหาค่าร้อยละนะคะ ค่าร้อยละก็คือเราจะเอาจำนวน ในช่องของคอลัมน์ H นะคะ ในช่องนี้ มาหาค่าร้อยละก็คือคูณหนึ่งร้อย มันจะต้องหารด้วยจำนวนเต็มก่อนจำนวนเต็มของเรามันมี มันมียี่สิบสองคนใช่ไหมคะ ก็คือเอาห้าเนี่ย หารยี่สิบสองคูณหนึ่งร้อยก็จะได้ค่าร้อยละออกมานะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่พิมพ์ตัวเลขนะคะ เราจะไปเอาชื่อเซลล์มาคำนวณ อย่างอันนี้อาจารย์อ่านชื่อเซลล์ก็คืออ่านจากคอลัมน์ก่อน แล้วก็มาอ่านชื่อแถว คอลัมน์ เอ่อเซลล์ตัวนี้จะชื่อว่า เอช สี่ เอช สี่ นะคะ เอช สี่ ดังนั้นเวลาเราใส่สูตรเราก็ต้องใส่ชื่อเซลล์นะคะ เท่ากับ เอช สี่ เห็นไหมคะ มันเลือกที่เลขห้าให้เลย เราจะไม่ใส่เลขห้าตรงๆนะคะ ถ้าใครใส่เลขห้าเนี่ย แสดงว่าไม่ได้ใช้ Excel เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ หาร ยี่สิบสอง คูณหนึ่งร้อย หารยี่สิบสองคูณหนึ่งร้อยนักศึกษามีจำนวนกี่คนนักศึกษาก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะคะ ตัวเลขของเรามีจำนวนเต็มกี่คน ต้องเปลี่ยนตัวเลข มียี่สิบคนก็ใส่ยี่สิบ มียี่สิบห้าคนก็ใส่ยี่สิบห้านะคะ แล้ว แถวต่อมานะคะ ก็เท่ากับ ไปเลือกชื่อเซลล์หารยี่สิบสอง คูณหนึ่งร้อย จะได้ค่าร้อยละออกมา เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการลดจุดทศนิยมนะคะ เพราะว่าตอนนี้จุดทศนิยมมันเกินมาเยอะนะคะ เดี๋ยวทำไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยลดทีเดียว เท่ากับอันนี้ก็คือ หาร ยี่สิบสองคูณหนึ่งร้อยค่ะ เราใช้วิธีการ คัดลอกคัดลอกเซลล์ได้เลยใช่ไหมคะ คัดลอกสูตรนะคะ ถ้าเราทำช่องแรกช่องเดียวเนี่ย หรือทำช่องเดียวช่องไหนก็ได้นะคะ แล้วเราเอาเมาส์มาวางที่มุมขวาด้านล่าง เอาเมาส์มาวางที่มุมขวาด้านล่างนะคะ ให้มันเป็นเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายบวกอะค่ะ แล้วเราก็ลากใช้เมาส์ซ้ายเนี่ยคลิกค้างไว้ลากยาวลงมา เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการคัดลอกสูตรให้แบบอัตโนมัติเลย ไม่ต้องพิมพ์หลายรอบนะคะ ดับเบิลคลิกดูก็จะเป็นการเลือกชื่อเซลล์ เซลล์เดิมอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือวิธีลัดทำยังไงให้มันเร็วๆ ใช้วิธีการคัดลอก ทีนี้นะคะ จุดทศนิยมมันเยอะเกินไป ทำยังไงให้มันเหลือสองตำแหน่ง ก็ใช้วิธีการ เนี่ยค่ะ ลดเพิ่มจุดทศนิยมมันจะอยู่สัญลักษณ์ตรงข้างบน ข้างๆตารางไอ้ formatting อะค่ะ จะมีคำว่า increase decimal กับ decrease decimal ค่ะ decrease ก็คือการลด increase ก็คือการเพิ่ม นักศึกษาก็คลุมดำทั้งหมดแล้วก็ไปไป decrease decimal นะคะ decrease decimal ให้มันเหลือสองตำแหน่งแบบนี้ ไปลดจุดทศนิยมให้เหลือสองตำแหน่งเนาะ สัญลักษณ์ลดก็คือฝั่งขวามือ เพิ่มก็คือสัญลักษณ์ฝั่งซ้ายนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ชีทที่สามนะคะ ชีทที่สามก็คือแบบประเมิน แบบประเมินนะคะ นักศึกษาต้องไปเพิ่มจำนวนคนให้ครบก่อน ตรงนี้อาจารย์เพิ่มให้แล้วมีทั้งหมด ยี่สิบ คนใช่ไหมคะ แต่ถ้านักศึกษามี ยี่สิบสอง คนเนี่ย นักศึกษาก็ต้องเพิ่มเป็นคนที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ วิธีการก็คือ นักศึกษาเอาเมาส์นะคะ มาวางมาวางไว้ที่คอลัมน์ช่องรวม แล้วคลิกขวา insert column insert column insert column ตามจำนวนคนนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าคนที่ ยี่สิบเอ็ด กับคนที่ ยี่สิบสอง ทำให้ครบก่อนนะคะ มี ยี่สิบ ก็ ยี่สิบ มี ยี่สิบห้า ก็เพิ่มเป็นลำดับคนที่ ยี่สิบห้า นะคะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมามาวางใส่ในช่องเนี่ย ให้ครบตามจำนวน ตอนนี้อาจารย์เพิ่ม ยี่สิบสอง คนแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้อมูลมาใส่ คนที่หนึ่งถึงคนที่ ยี่สิบสอง เราต้องเอาข้อมูลมาวางในแนวนอน ตอนข้อมูลที่เราเอามาครั้งแรกอะ่ะ มันเป็นแนวตั้ง ทีนี้เราต้องเอามาวางเป็นแนวนอน ก็คือใช้วิธีการ transpose นะคะ transpose จากคอลัมน์เป็นแนวนอน อ่าเดี๋ยวมาดูกลับมาที่ชีตหนึ่งก่อน ชีตแรกนะคะ เราจะเห็นข้อมูลตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง ถึงอะไร สี่จุดสาม เราจะเห็นข้อมูล หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสาม นะคะ ให้นักศึกษาคลุมดำทั้งหมด คลุม Copy ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึงข้อ สี่จุดสาม นะคะ คลุมทั้งหมดเลย เนาะ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl C คัดลอกนะคะ คัดลอกข้อมูลตัวเลขเอาไปใส่ในชีตที่สาม ชีตแบบประเมินนะคะ ชีตที่สาม ชีตแบบประเมิน แล้วนักศึกษาก็ไปคลิกที่ช่องแรกค่ะ ช่องของ บี สาม แล้วนักศึกษาก็ Ctrl V Ctrl V มันจะเกิน มันจะเกินมาถูกไหม มันจะเกิน เกินแถว ทีนี้ให้เรามาคลิกขวาตรงคำว่า Control นะคะ มันจะมีสัญลักษณ์ที่ชื่อว่า Paste Transpose P A S T E T R A N S P O S E หรือสัญลักษณ์ที่มันมีลูกศรไปทางขวาแล้วก็ทิ่มลงข้างล่างอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ transpose นะคะ หมายความว่าเราจะสลับจากคอลัมน์เป็นแถวนะคะ เราจะสลับจากคอลัมน์เป็นแถว ก็คลิกสัญลักษณ์ตัวนี้เลยค่ะ มันก็จะกลับไปเป็นแถวเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ตัวเลขที่มันที่มันเป็นแถวนะคะ ที่มันจะไม่เกินคอลัมน์ มันจะไม่เกินแถวลงมาค่ะ อันนี้ก็คือได้พอดี ยี่สิบสอง คน เพราะว่าเราเพิ่มเพิ่มคอลัมน์ให้ครบ ยี่สิบสอง คนแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่คอลัมน์ x y z a a นะคะ ก็คือสี่คอลัมน์นี้เราจะคำนวณโดยใช้สูตรใน Excel นะคะ หาผลรวม เราจะหาผลรวมทีละแถว ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ แล้วเราจะใช้ฟังก์ชัน average ในการหาค่าเฉลี่ยนะคะ ใช้ฟังก์ชันส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ในการคำนวณ เอส ดี แล้วก็แปลความหมาย โดยใช้สูตร if นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแรก เราใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปก่อน แล้วก็ sum ฟังก์ชัน sum นะคะ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกข้อมูลคนที่หนึ่งถึงคนที่ยี่สิบสอง เลือกข้อมูลคนที่หนึ่งถึงคนที่ยี่สิบสอง ก็ตั้งแต่ บี สาม ถึง ดับเบิลยู สาม นะคะ แล้วเราก็กด enter กด enter ลงมานะคะ แล้วเราก็คัดลอกสูตรค่ะ เอามาวางมุมขวาด้านล่าง แล้วก็ลากใช้เมาส์คลิกซ้าย ลากยาวลงมานะคะ อันนี้ก็คือสูตรของฟังก์ชัน sum sum นะคะ หาผลรวม สังเกตดูอาจารย์ทำแค่ช่องเดียวก็คือช่องแรกนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการคัดลอกสูตร ยาวลงมาถึงช่องสุดท้ายนะคะ ต่อมา ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยใช้สูตร average นะคะ เออ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ auto sum ข้างบน ข้างบนเมนูอะค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ sum ตัวใหญ่ๆ คลิกลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ มันจะเห็นฟังก์ชันที่เราแบบใช้งานบ่อยๆนะคะ เช่น ฟังก์ชันเมื่อกี้ที่เราใช้ไปก็คือฟังก์ชันหาผลรวม sum ต่อมาฟังก์ชันหาค่าเฉลี่ยก็คือ average นะคะ count number ก็คือนับจำนวนตัวเลข max หาค่าสูงสุด min หาค่าต่ำสุด ถ้าเป็น more function นะคะ เราก็จะเห็นฟังก์ชัน common use หรือ stdev จุด s ที่เราจะใช้วันนี้ค่ะ นี่ก็คือฟังก์ชันในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ถ้าเห็นถ้าเลือกแบบ on ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะเรียงตามฟังก์ชันจาก A ไปถึง Z นะคะ ก็เราจะเลือกใช้ฟังก์ชันไหนเราก็อ่านอธิบายรายละเอียดด้านล่าง อ่า มันจะมีสองวิธีนะคะ จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้ค่ะ ถ้ายกตัวอย่างเช่นเราจะใช้ตรงนี้เราก็ไปคลิกที่คำว่า average มันจะขึ้นมาให้เลย แล้วมันก็จะเลือกช่วงของข้อมูลให้ด้วย แต่ตอนนี้มันเลือกผิดนะคะ มันเลือกช่องรวมมาด้วย เพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายที่เราจะหาก็คืออยู่ที่ W W นะคะ จะอยู่ที่ W เพราะฉะนั้นลบทิ้งค่ะ เราไปเลือกใหม่ ไปเลือกช่วงของข้อมูลใหม่ ก็คือ average บี สาม colon ดับเบิลยู สาม นะคะ ถึงคนที่ ยี่สิบสอง ช่องรวมไม่ต้องเอามาคิดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากใช้ฟังก์ชันแล้วก็พิมพ์เอา เท่ากับ aver age average เราก็ดับเบิลคลิกฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปเลือกช่วงของเซลล์ ก็จะได้ ผลลัพธ์นะคะ ก็กด enter ค่ะ ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่หนึ่ง เสร็จแล้วให้นักศึกษาเอาเมาส์มาวางที่มุมขวา ด้านล่างแล้วก็ลากยาวลงมาเลยนะคะ เป็นการคัดลอกสูตรค่ะ ดับเบิลคลิกดูทีละช่องว่าชื่อเซลล์ตรงไหม ถ้าตรงก็แสดงว่าโอเคค่ะ เราทำถูกแล้วนะคะ ต่อมานะคะมาดูค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ หรือ เอส ดี นะคะ เราจะใช้สูตร เท่ากับ เอส ที เอส ที ดี อี วี จุด เอส นะคะ เอส ที ดี อี วี จุด เอส เราพิมพ์ พิมพ์คำว่า เอส ที ดี ก็ได้หรือพิมพ์ หรือพิมพ์ เอส ที เฉยๆเนี่ย มันก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกตัวที่สองนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานช่วงข้อมูลเดิมนะคะ ก็คือ บี สาม โคลอน ดับเบิลยู สาม นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ จุดทศนิยมเกินมาเดี๋ยวเราค่อยปรับทีหลังเนาะ ก็ลากยาวลงมาค่ะ แล้วก็ไปลดจุดทศนิยมข้างบน ให้เหลือสองตำแหน่งนะคะ อันนี้คือสูตร เอส ที ดี อี วี จุด เอส แล้วก็ ในวงเล็บไปเลือกช่วงของข้อมูล จากนั้นก็คัดลอกสูตร คัดลอกสูตรนะคะ